สวัสดีครับผมฟงชิโร่ครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเราผ่านห้องนั่งเล่นมาเยอะมากๆแล้ว โดยห้องนั่งเล่นเราครับคุณผู้ชมมีของแจกรางวัลไปเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางโลกาไม่ว่าจะเป็นทางโซวี่ครับผู้ใหญ่ใจดีมากมายครับคุณผู้ชมของแจกเนี่ยแจกร่วมกว่า สามสิบ ชิ้นแล้วครับคุณผู้ชมส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมทุกท่านแค่เล่นร่วมกิจกรรมของห้องนั่งเล่นก็รอรับของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีจากทางเราไปเลยครับและมูลค่ารวมที่แจกไปกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วครับคุณผู้ชมและยังแจกแบบต่อเนื่องครับวันนี้ผมจะพามาดูไฮไลท์ครับคุณผู้ชมว่าผู้เล่นของห้องนั่งเล่นเนี่ยคมและโหดขนาดไหนโดยผมรวบรวม top ห้า ไฮไลท์ครับที่ต้องบอกว่าเป็น moment ที่สุดยอดมากๆโดยไม่น่าเชื่อจริงๆครับคุณผู้ชมว่าน้องๆที่ได้เข้าร่วมห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยจะเป็นผู้เล่น public ทั่วไปนะฝีมือคือโหดมากๆคุณผู้ชมเอาละครับไปดู top ห้า กันหน่อยครับไปกันที่อันดับห้าแล้วดูจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมยิงน็อกไปหนึ่งยิงน็อกไปสองคือต้องบอกว่าโจสปาร์ตันคือแม่นมากครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม กระบอกนี้คือต้องบอกว่ามันยิงไม่ง่ายนะคุณผู้ชมคือมันจะต้องเข้าใจใน pattern ความเร็วของกระสุนในระดับหนึ่งกับระยะนะครับผมคือถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาและน้องโจเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าทำไมไม่แข่งโหดจริงๆนะครับผมและเขาก็เป็น เอ็ม วี พี ของห้องเราไปพอสมควรด้วยหลายครั้งด้วยรวมถึงมีไฮไลท์จากน้องโจและคว้ารางวัล G-Coin ไปเยอะมากๆก็ติด top ห้า ไปเลยครับไปต่อที่อันดับสี่และไปกันต่อที่อันดับสี่ครับคุณผู้ชมมารุโตะครับรูดหนึ่งรูดสองครับและเกมนี้มารุโตะกดคนเดียวด้วยคุณผู้ชมและช็อตสุดท้ายครับมีการโดนยิงมานิดนึงก็จริงแต่ว่ายังขอ follow ได้อยู่และเก็บหมดตี้ไปเลยจากการดักคนเดียวนะคุณผู้ชมเอาเรื่องมากๆเกมนี้ผมจำได้ผมพากอยู่น้องโดดคนเดียวนะครับอาจจะรอเพื่อนในเกมต่อไปไงเอาเรื่องจริงๆครับการวางเมาส์คือนิ่งมากและอันดับสามครับคุณผู้ชมไปต่อที่เจ้านนท์ครับสเปรย์ไปหนึ่งเลยครับและมีการโดนยิงจากซ้ายแต่ก็ยังไม่กลัวนะและขึ้นมามองเห็นตัวไกลสเปรย์ไปอีกหนึ่งแบบคมๆช็อตนี้กำลังจะ reload กระสุนด้วยผู้ชมแต่ว่าเพื่อนเข้าทำพอเพื่อนเข้าทำเนี่ยทำให้ตัวเองอ่ะมันไม่จะมีความจำเป็นต้องรีบ reload กระสุนเพื่อนเปิดแล้วเรา trade กับเพื่อนเลยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เฉียบมากคุณผู้ชมและจบสกอร์แบบคมๆไปเลยครับช็อตนี้ให้ top สามไปเลยและช็อตนี้ครับ top สองครับตัดสินใจยากมากคุณผู้ชมสองกับสามมันใกล้กันครับเอสกาสเปรย์หนึ่งสเปรย์สองตัวไกลจบไวมากครับและตัวไกลที่สามเห็นอีกแต่ว่าเป็นเพื่อนยิงน็อกไว้และช็อตนี้ครับคุณผู้ชมเอสกาครับสเปรย์ไปหนึ่งสเปรย์ไปสองตัวไกลครับและตัวที่สามกำลังจะ triple kill ครับแต่ว่าเป็น damage สุดท้ายจากเพื่อนร่วมทีมครับถือว่าปฏิกิริยา reflex ไวมากครับใกล้นี่จบได้ไวและไกลพร้อมจะซัดหายแน่นอนครับเอาอันดับสองไปเลยครับเอสกาคมจีพี่จ๋าและไปต่อที่อันดับหนึ่งครับและอันดับหนึ่งของเรายิงเปิดไปหนึ่งครับน้องซีซั่นจากนั้นเนี่ยครับได้ยินเสียงและสเปรย์ไปตัวที่สองครับและเป็นต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากตัวที่สามก็เอาอยู่ครับถึงแม้ว่าเขาจะชุบมานะคุณผู้ชมน่าเสียดายที่น้องไม่ได้ไปปิดในจังหวะสุดท้ายแต่ก็บ่งบอกถึงว่าตัวผู้เล่นเสียเปรียบก็ไม่เป็นผลอะไรกับน้องซีซั่นครับ step ในการเชิงจังหวะการเอาตัวรอดน้องซีซั่นทำได้ดีมากๆครับห้าช็อตที่ผมคัดมาเนี่ยมันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันคุณผู้ชมแต่ผมบอกเลยว่าห้าช็อตนี้คือน้องๆมากประสบการณ์ฝีมือดีในการเล่นมากๆเป็นผู้เล่นธรรมดาเท่านั้นเองคุณผู้ชมแต่ยิงระดับแบบ pro player ได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่สนใจห้องนั่งเล่นของเราอยากได้ของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีครับอยากติดไฮไลท์เท่ๆแบบนี้เอาไปแชร์อวด สาวๆอวดเพื่อน อย่าลืมครับสองทุ่มเป็นต้นไปครับวันเสาร์และอาทิตย์ครับสแกนที่ Discord บนนี้เลยนะครับเพื่ออะไรไม่พลาดข่าวสารที่ดีจากห้องนั่งเล่นครับมาคนเดียวเล่นได้ไหมผมบอกเลยว่ามาเลยครับคุณผู้ชมมีหลายๆคนครับมาหาเพื่อนเล่นมาสร้าง community ในนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับห้องนั่งเล่น PUBG Playground และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ห้องนั่งเล่น PUBG Playgrounds Community ใหม่ของพวกเรา ของรางวัลเพียบ กดติดตามเอาไว้ แล้วมาล่าไก่ไปด้วยกัน support เพจนี้ได้ไหมฮะ